เวลาผมแพ็คส่งมันจะเป็นแบบนี้นะครับ เนี่ย ก็จะแยกรางกับตัวพันท้ายติดกัน แล้วก็จะมีการซีลนะฮะตัวยางอะไหล่แบบนี้นะครับ มียางให้เพิ่มอีกหนึ่งชุด มีลูกกระสุนจะอยู่ในกล่องแบบนี้ เป็นลูก 9 มิลนะครับ แล้วก็มียางสวมใส่ตัวง่ามโมทั้งหมดทำนี่เอาอุปกรณ์นะพี่ อย่างแรกเลยว่าเราจะสั่งก็ต้องดูด้วยว่าเขามีสินค้าไหมนะครับสำคัญมากพี่เวลาสั่งของปัจจุบันนะครับ เพราะว่าโจรมันเยอะนะฮะสำหรับปืนหนังกระติกผมทำเป็นเจ้าแรกนะครับ ไปดูกันไป อันนี้ลูก 9 มิลนะครับ แล้วก็เป็นลูกนี่ก็เป็นแม่บ้านนะครับได้แพ็คพวกนี้อุปกรณ์ ตัวกล่องตัวออเดอร์นะครับ โอเค ประมาณนี้ ก็มีบริการปลายทางนะครับ แล้วก็มีบริการก็คือถ้าเกิดลูกค้าสะดวกโอนก็ได้ปลายทางก็ได้ อันนี้ถ่ายทำเป็นวันที่ 27 เดือน 9 พี่เบอร์โทรติดต่อ 0650979599 ก็ประมาณนี้แหละพี่เศรษฐกิจไม่ค่อยดีนะครับไม่ได้บูมเหมือนสมัยก่อนนะครับ 40 50 80 ท้ายต่างๆ ก็พอได้ส่งอันนั้นพี่ ตัวนี้เป็นงานไม้สัก อันนี้เป็นงานไม้ประดู่รอใส่ไกปืนอย่างเดียวนะครับ แล้วก็รอเอาง่ามใส่ ตัวยางก็ต้องแปลงโมไปทั้งหมดเลยนะครับ อันนี้เป็นตัวอย่างครับ อันนี้เป็นงานไม้ประดู่กำคอเรียบๆลงตัวดีนะครับมีตัวจงอยหลังยื่นออกมา เพราะว่าจะต้องออกแบบมารองรับตัวกล้องนะครับ ผมออกแบบเองนะครับพี่นะ แต่ทุกวันก็ไม่ได้ทำหรอก แค่ออกแบบแล้วก็มีทีมงานเขามีคุณภาพก็ทำกันอยู่แล้ว ตัวง่ามก็จะโมให้หมดนะครับ อย่างเงี้ย มันยังคลอนอยู่นะครับ แต่ว่าก่อนส่งต่างๆผมก็จะโมให้หมดนะครับ มันก็จะไม่คลอน ตัวง่ามทำ safe กันลั่นทั้งหมด โปร1,300นะครับ แล้วก็มีไม้ อันนี้เป็นไม้ อันนี้เป็นไม้สัก โอ้ทำยากนะพี่หุ่นพันท้ายนะครับ อันนี้โปร1,300เอง เนี่ยตัวงานพันท้ายมัน ก็รอประกอบมันจะไม่เสร็จนะครับ พวกที่เสร็จแล้วก็มีอยู่แล้วแหละมันเยอะแยะ แล้วก็มีตัวง่าม อันนี้เป็นตัวง่ามตัวเล็กตัวมินิ เดี๋ยวตัวมินิสำหรับลูกค้าแบบพกพาอะไรต่างๆแบบไม่ได้ไกลมากยิงสักระยะ 20 เมตรลงมาอะไรต่างๆแล้วก็เอาไว้ไล่นกอะไรต่างๆก็จะสะดวกเป็นตัวง่ามตัวเล็กแบบนี้นะครับ ถ้าเกิดเราจะเอาระยะไกลๆนะครับเราก็เอาตัวที่เหมาะสมก็จะเป็นตัวง่ามที่มันยาวๆแบบนี้ครับ มันก็จะยาวกว่า แต่ชุดบนมันก็จะเหมือนกัน เนี่ยตัวหมายถึงว่าตัวบนก็คือตัวที่ใส่ยางนะครับ เหมือนกันก็จะยาวกว่านะครับ ตัวเล็กมันก็จะเป็นตัวมินิ อันนี้เรื่องตัวยาง ตัวนี้ก็รอประกอบเหมือนกันนะครับ งานที่ส่งจะไม่มีงานตำหนินะเป็นงานใหม่ทั้งหมดจะคัด ส่วนตัวตำหนิก็จะคัดไว้คัดไว้แยกไว้ต่างหาก ตัวตำหนิก็อาจจะมีรอยแตกรอยแยกอะไรต่างๆก็จะไม่ส่งนะครับ ก็จะแยกไปทำราคาต่างหากอย่างเงี้ย ตัวชุดนี้ เดี๋ยวพาไปดูฟึบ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 ก็มีโปรอยู่ประมาณ1,300นะครับพี่ อันนี้ก็เป็นตัวเหล็กนะครับรอใส่ไกปืนนะครับ เอามาสวมเอามาสุบภายในอันนี้ก็เป็นโต๊ะที่ช่างเขาทำงานนะครับ อุปกรณ์ประมาณนี้ ตัวนี้ก็จะเป็นตัว trimmer นะครับ ถ้าเป็นตัวใหญ่ก็เรียกว่าตัวเราเตอร์ อันนี้ก็ตัวธรรมดาไม่ค่อยมีอะไรประกอบ งานก็มีอยู่ประมาณนี้นะครับ โอเคนะฮะ นอกนั้นก็จะเป็นทำตัวขากล้อง แล้วก็ลบเหลี่ยมลบมุมจะต้องถอดมาอย่างนี้นะครับ ค่อนข้างที่จะยากอยู่ ถอดต้องมาทำ safe นะครับทำ safe กันลั่นแล้วก็มีอุปกรณ์วาง อันนี้ก็เป็นช่างเขาทำงานนะครับ คลิปนี้ถ่ายทำให้ดูว่ารอบส่งวันนี้เป็นวันที่ 27 เดี๋ยวผมขออนุญาตไปส่งสินค้าก่อนนะครับ ส่วนตัวนี้เป็นตัวมินิ เป็นตัวสั้น ช่วงชักอยู่ 1 ฟุต 1 ฟุตก็คือ 1 ไม้บรรทัด 30 เซนนะครับ มันก็จะเบาหน่อยเอาไว้ยิงมือเดียวนะฮะ ไกปืนก็อยู่ที่ลูกค้าว่าจะเอายิงลูกเล็ก หรือว่าจะเอาเป็นลูกใหญ่ๆอะไรต่างๆ แล้วก็ทำตามออเดอร์แล้วแต่ลูกค้าที่ต้องการแล้วก็ใส่ง่ามมินิ เอาไว้ยิงไล่นกสมัยไล่นกอาจจะขายดีนะครับ แต่บางคนเขาก็เอาไปล่านะครับ ใช้ลูกเหล็ก แต่ไม่อยากต้องการยาวเนี่ยเอาแบบน่ารักหน่อยพกพาอะไรต่างๆก็จะเป็นอย่างนี้ ช่วงชัก 45 เซนแรงไม่แรงนะครับ มันอยู่ที่เราตัดยางนะครับ คุณพี่ก็ไปตึงยางเอานะฮะมันยาวมากมันก็ไม่แรงพูดถึงว่าตัวยางนะครับปืนเราสั้นแล้วก็ไปย่นตามตัดนะฮะก็สั่งผมมาผมก็ตัดสั้นเข้าไปอีกนะไม่พอใจก็ตัดสั้นเข้าไปอีก ก็เดี๋ยวผมจะ test นะครับวันสองวันเดี๋ยวจะ test ตัวมินิให้ดูว่ามันเป็นยังไงบ้างนะครับ แล้วก็มีกำลังออกแบบเป็นตัวมินิตัวรุ่นใหม่นะฮะกำลังทำอยู่นะครับ ก็คือมารองรับตัวชุดนี้ โอเคเดี๋ยวผมไปส่งสินค้าก่อนนะครับพี่วันนี้เป็นวันเสาร์วันเสาร์ที่ 27 ก็ปิดไว้นะครับ ผมใช้ขนส่งของไปรษณีย์นะครับ ประมาณนี้โอเค ขอบพระคุณครับนะฮะ